หนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการรู้เท่าทันบุหรี่กับดิฉันกัญญาโยธา ซึ่งเราจะมาเจาะลึกเรื่องของบุหรี่กันนะคะ ในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะ คุณ ท่านแรกนะคะ คุณ จุธามาศค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองคุณวิลาวันค่ะ
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สาม คุณปติญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งคุณปติญญานี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับทางด้านของบุหรี่นะคะ ซึ่งเขาเคยสูบบุหรี่มาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เลิกได้แล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะถามว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไงเกี่ยวกับบุหรี่คะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็คิดว่าบุหรี่เนี่ยค่ะเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งเลยนะคะค่ะการสูบบุหรี่นะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะส่งผลต่อสุขภาพทำให้สุขภาพทรุดโทรมลงค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะบุหรี่ก็ยังส่งผลต่อบุคลิกภาพภายนอกอีกด้วยค่ะ
ยังไงเกี่ยวกับร่างกายของเราบ้างคะ
ค่ะส่งผลให้นะคะหัวเหม็นค่ะปากเหม็น ฟันเหลืองค่ะเป็นต้นค่ะ
ค่ะแล้วในบุหรี่นะคะ ถ้าสูบไปแล้วจะเกิดโรคอะไรขึ้นบ้างคะ
ค่ะสำหรับในบุหรี่นะคะ โรคส่วนมากที่เราจะรู้จักกันนะคะ ก็จะเป็นพวกโรคมะเร็งซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นพวกมะเร็งกล่องเสียงบ้าง มะเร็งไตมะเร็งช่องปากมะเร็งลำคออะไรพวกนี้นะคะค่ะแล้วก็ยังมีอีกโรคนึงนะคะ ก็คือโรคถุงลมโป่งพองนะคะโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วในบุหรี่ค่ะ มีสารอะไรบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องขอพูดก่อนนะคะว่าในบุหรี่หนึ่งมวนนะคะ มีสารพิษนะคะมากกว่า 7,000 ชนิดด้วยกันค่ะแล้วก็ 70 ชนิดในนั้นนะคะจะเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งทั้งสิ้นค่ะ ค่ะแล้วก็สารพิษที่อยู่ในบุหรี่นะคะที่เรารู้จักกันเป็นส่วนมากนะคะก็คือจะเป็นพวกนิโคตินนะคะที่ทำให้เกิดโรคหัวใจนะคะพวกไซยาไนด์นะคะที่ ทำให้หัวใจของเรานะคะเป็นอัมพาตได้ พวก ไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะที่ทำเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเป็นโรคถุงลมโป่งพองค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเราจะมาสัมภาษณ์คนที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของบุหรี่นะคะว่า คุณรู้สึกยังไงคะที่ คุณสูบบุหรี่
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ตอนแรกเครียดค่ะเครียดทุกเรื่องหลายเรื่องมากเลยก็เลย
อืม
เพื่อนก็เลยลองให้สูบก็เลยสูบตามเพื่อน
อ๋อค่ะ แล้ว คุณ รู้สึกยังไงคะที่สูบครั้งแรก
ตอนแรกยังไม่ติดค่ะแต่ว่า พอกลับมาเครียดอีกก็เลยไปซื้อมาสูบเอง
อ๋อค่ะแล้วมีจุดเปลี่ยนอะไรบ้างคะที่ทำให้คุณเลิกสูบบ้าง
ค่ะวันหนึ่งแม่ไปเจอซองบุหรี่ในห้องนอนแล้ว
อืม
เขาก็นั่งร้องไห้แล้วก็ขอให้เลิกก็เลยลองเลิกดู
อ๋อค่ะ ค่ะทุกท่านก็ได้รู้แล้วนะคะว่าบุหรี่มีโทษยังไงกับร่างกายของเรานะคะซึ่งเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านนะคะกล่าวอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากไว้นะคะเลิกเถอะค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณเพื่อคนที่คุณรักและคนที่รักคุณค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็จะขอฝากว่าบุหรี่นะคะก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะมีทั้งโรคมีทั้งภัยต่างๆนะคะที่จะมาคุกคามตัวคุณเองนะคะก็ถ้าคุณไม่ห่วงคนอื่นคุณก็ห่วงตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าตัวเองเป็นอะไรไปนะคะแล้วคนรอบข้างของคุณก็เขาอาจจะเสียใจมากนะคะก็ขอให้คุณเลิกค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงคนที่ยังสูบอยู่หรือว่าคิดอยากจะเลิกนะคะว่าบุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่หลงทางเข้าไปในวังวนของบุหรี่นะคะก็อยากจะให้ท่านเลิกนะคะเพราะว่ามันไม่มีผลดีอะไรต่อกับร่างกายของคุณเลยนะคะ สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย